หากคุณหาร้านรับสปาหมวกอุปกรณ์ safety อื่นๆทำความสะอาดทั้งนอกและในอบโอโซนขัดริ้วรอยเคลือบบำรุงสีเคลือบบำรุงหนังสามารถติดต่อได้ที่เพจสปาหมวก and อุปกรณ์ safety by รีช็อปอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ออกไปขี่รถเล่นสักหน่อยนะบรรยากาศดีเว้ยวันนี้ จัดไปนะครับผม สักหน่อยสักหน่อย โอ้ยรถเยอะรถเยอะ เหมือนฝนจะเพิ่งตกไปนะครับวันนี้ มา โอ้ยไฟเขียวพอดี ไปครับผม จวดเลยนะครับผมอากาศวันนี้ เดี๋ยวไปขี่เล่นในเมืองสักหน่อยนะครับผมอากาศดีๆแบบนี้ โอ้ยอากาศดีเว้ยเมื่อวานเจอฝนตกนะ หน้าสะบัดเลยว่ะ โอ้โหรถเยอะแล้วครับในเมืองวันนี้ โอ้ยจากัว ใช่หรือเปล่า วันนี้ไปร่อนสักหน่อยนะครับผมอากาศดี รถเยอะทุกวันเลยนะหัวหินช่วงนี้ สาวถึงกับหันมามองเลยครับท่อแม่งโคตรดัง ดูดิสาวข้างหน้าหันมามองเลยนะครับผม เดี๋ยวตามไปถามดีกว่านะหันมามองขนาดนี้นั่นน่ะหันมามองแล้ว เฮ้ย น้องมีอะไรหรือเปล่าครับหันมามองอ่ะ <laughs> สาวถึงกับส่งหัวใจให้เลยนะ ไปดีกว่าครับเขิน โอ้โหซ้อนสามเลยนะครับผม เดี๋ยวเราวนกลับดีกว่านะครับผม เข้ามาแซวสาวๆเฉยๆนะ ไปโน่นแล้วสาวๆแล้วสองคนไหนดูหน้าสักหน่อยดิ นั่นน่ะมองอีกแล้วนะครับผม เขินเลยนะผมจนสาวๆส่งหัวใจให้ ไปเดี๋ยวเราวนกลับในเมือง นะ ไป ถนนเพิ่งทำด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เหมือนเขาจะเทใหม่นะ โอ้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  เอ้ยผมก็มองบนเลยนะผม รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีตำรวจปะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ห้ามกลับรถนะครับผม เลี้ยวได้อย่างเดียว เดี๋ยวเราไปกลับรถข้างหน้านะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะผมประเทศหัวหิน ก็เลยพามาขี่เล่นนะวันนี้ แถวนี้ก็อากาศดีนะครับผม เดี๋ยวเราวนปั๊มดีกว่านะ โอ้โหไม่วนแล้วไปดีกว่าเนี่ยน้ำเต็มเลยนะ เดี๋ยวไปหาที่กลับรถดีๆดีกว่านะครับผม โอ้ยเนาะขับคล่อมเลนเลยเด้อ ตรงนี้กลับรถได้เหรอ อ๋อกลับรถได้นะผมตรงนี้ไป เดี๋ยวเรากลับรถนี่แล้วนะ โคตรมันเลยนะผมวันนี้ เจอสาวส่งหัวใจให้ต่างหาก ข้างหน้านี้ผมนึกออกแล้วนะครับว่าคืออะไร เขาเรียกว่าวังไกลกังวลนะครับผม แต่ผมไม่อยาก ขับผ่านเท่าไหร่นะผมกลัวทหารจับ ทหารยืนกันเต็มหน้าค่ายเลยนะครับผม คนไม่หล่อหรอกครับผมรถหล่อ เสียงแม่งดังจริงๆนะผม ZX10 บิ๊กไบค์4สูบทุกคันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะผมว่าผมก็ไม่เคยขี่รุ่นอ่อนเรื่องรุ่นอ่อนนี่อะไรว่ารุ่นอื่น ว่าเสียงมันดังขนาดไหนนะผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะดังแบบนี้ทุกคันนั่นแหละ สวัสดีครับ อ้าวโดนเมินเฉย กำ <laughs> ไม่น่าเลยแซกเอ้ย ดูเขาเทถนนใหม่ดิผมไม่รู้เลยว่าจะขี่ตรงไหนดีนะ ขี่ข้างล่างก็ได้วะ อ้าว พอขี่ข้างล่างก็มีรถมาปิด สายมุดครับผม มุดได้แค่นี้แหละครับแล้วก็ติดเหมือนเดิมอุ้ยรถตำรวจ ไหวหวันไหวหวันอะไรวะหวันไหวไหวหวัน หวั่นไหวอุ้ยไอ้เหี้ยมุกอะไรเนี่ย โอ้ยรถเหยียบก้อนหินดังกดกัดกดกัดเลยนะครับผม ผมไม่อยากขี่ข้างบนเลยนะผม มันไม่น่าขึ้นเลยเห็นนะ ทางขึ้นมันชันนะผมขึ้นไปบางทีแบบ ล้อแป๊ดอะ ปึ๊บลื่นล้มฮาเลยนะ ขี่อยู่เลนเนี้ยของเราเนี่ยแหละดีแล้วโอ้ยรถตำรวจ ไปดีกว่า อย่าอยู่นานเลยนะ เดี๋ยวเกม ไฟเขียวพอดีเลยโอ้โห เหลืองตรงนี้อีก เรียบร้อยตำรวจจับ ตำรวจจับแน่ๆ หลอกครับผมหลอก จอดตรงนี้แล้วกันจอดไกลๆหน่อยนะ จอดตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะจอดต่อตูด เสียวนะครับผม ไม่เอาครับโอ้ยพี่อย่าเปิดตัวออกมานะพี่ พี่อย่าเดินมานะเดินมาผมสับหนีเลยนะ กำคาดไว้ลูกเงียบๆนะอย่าเสียงดัง เฮ้ย รีบๆไฟเขียวได้แล้ว ลุ้นนะผมเยี่ยวเหนียวเนี่ย อ๋อสาวขี่ Aerox นะสีเขียวเหมือนกันเลย สงสัยที่ชอบอะไรเขียวๆเหมือนกันนะครับผม นะ สายเขียวสายเขียว อ๋อ CBR 150นะครับผมตัวใหม่ น่าจะคันที่ผมก้มหัวให้แล้วโดนเมินหรือเปล่า ช่างเขาเถอะครับผม เขียวเขียว เขียวเลย อ้าว โอ้โหเขียวกลับรถเอ้ยเขียวเลี้ยวขวา โคตรนานเลยนะครับผมไฟแดง โอ้ เจอเกียร์ว่าวอีกแล้วนะตะกี้ โอ้ย เจอเกียร์ว่างบ่อยมากนะผมขี่ ตดขนาดนี้ขี้เธอจ่าน้องพลอยใส โอ้อย่าเบี่ยงมา กลับมาสะพานเดิมนะครับผม โอ้ย สนุกเลยครับวันนี้อากาศดีมาก นะ ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเด้อ เด้อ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  แป๊บเดียวถึงซอยบ้านแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม จุ๊บจุ๊บ